สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Mine Survival กันอีกเช่นเคย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในโหมด Master และตอนนี้ผมก็จะสู้กับบอส เปลี่ยนด่านใหม่ จบด่านนี้นะ ไปหาบอสเลย ไปทางนี้ ผมเนี่ยจะเล่นแบบสู้บอสอย่างเดียวนะ จนจบโหมดฮิลเลย แล้วพอจบโหมดฮิลเนี่ยผมก็จะทำเป็นคลิปเอาชีวิตรอดแบบยาวๆนะ มันอยู่ไกลจัง ไอชิบหายแล้ว ผมเดาว่าผมหลง นี่จะงูปะ ไม่แน่ใจ เอ้า บุกเข้ามาก่อนเลยเหรอ ชิบหายแล้ว ยังไม่วางป้อมปืนเลย แต่อาจจะไหวก็ได้ อาจจะมั้ง มาดิ ตัวเลย โอเค อึดเอาเรื่อง ไอ้งูตัวเนี้ย โหมดฮิล ฮิลมอด อันล็อก จบแล้วนะ โหมด master ต่อไปเป็นคลิปโหมดฮิลนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ ปิดคลิปแล้ว